นั่นแหละ บางครั้งบางขณะ เรียกว่าต้นสิกขาบทที่ว่า เรียกว่าฆ่าคนนั่น ต้องอาบัติไอ้ปาราชิก นั่นพระองค์ก็เสด็จที่ว่าทรงรำคาญเหมือนกัน เข้าไปเสด็จไอ้เข้าไปในป่าอยู่สิบห้าวัน นอกจากคนที่อายที่ว่านั่นแหละ เอาอาหารบิณฑบาตเข้าไปถวายพระองค์แต่ห้ามพูดห้ามจานะสิบห้าวัน นั่น ทำไมพระองค์ไม่นั่งที่ว่า เข้าฌานนิโรธสมาบัติ นั่งอยู่ที่ท่ามกลางสงฆ์นั้นไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ดีเลยนั่น มีข้อบ่งบอกอยู่แล้วอันนี้มีหลักฐานอย่างดีเลย ไม่เป็นไร ถึงเขาจะจ้วงจาบหลวงปู่สาวกอุดรไปเช่นไรก็ช่าง ไม่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นไม่ได้เป็นตามที่เขาว่าเอาไว้แต่ประการใดเลย เมื่อพระองค์เสด็จออกมาแล้วนะสิบห้าวัน ก็มีการฆ่ากันตายมากมายก่ายกองด้วยเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ในร่างกายตนเองกำหนดอาการสามสิบสอง เห็นไส้เห็นพุงเห็นฉี่เห็นเยี่ยว เลี้ยวไปดูซากศพก็เลยว่าลากซากศพอยู่ตามป่าช้าเกลื่อนกลาด เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเสียน แต่ยังไม่ได้ถึงพระอรหันต์ จนที่ว่าฆ่าตัวเองตายก็มี จ้างคนอื่นมาฆ่าก็มีตายไปตั้งห้าสิบหกสิบบางวันนะ บางวันก็สิบองค์ยี่สิบองค์สามสิบสี่สิบห้าสิบ พอพระองค์เสด็จออกมาเห็นภิกษุน้อยเบาบางจึงตรัสถามพระอานนท์จึงรู้เรื่องราวพระองค์จึงได้บัญญัติ สิกขาบทนี้ขึ้นมาเรียกว่าใครฆ่า คนนั้นเรียกว่าฆ่ามนุษย์ต้องอาบัติปาราชิกทั้งในครรภ์และนอกครรภ์จะฆ่าตนเองก็ไม่ได้นะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี้ก็ขอให้เข้าใจในเรื่องที่ว่าฌานนิโรธสมาบัติ ไม่ถึงกับว่า นั่งตาย เรียกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย หลวงปู่ก็ยังบอกอยู่แล้วว่านั่นเห็นไหม ถ้าหลวงปู่ไม่อยากคิดอย่างทุกวันนี้เพียงใช้ เพียงใช้ฟันแตะเข้าหากัน แตะเข้าหากัน สลายตนะคืออายตนะหทัยทวารนั้นอยู่ตรงที่ว่า เลยกระบอกตาเข้าไปหน่อยเดียวเขาก็จะหยุดทำงานเท่านั้นเองหยุดคิดว่างั้นเถอะ เรียกว่าอะไรตอนนี้ ตอนนี้เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุก็ได้ ส่วนที่ว่า กำลังจะออกเทศออกธรรมอยู่ตามวัดตามวา หรือไปไหนด้วยกิจของสมณะนั้นท่านเรียกว่าสัอุปาทิเสสนิพพานธาตุเห็นไหม จึงจะถูกต้องอันนี้ขอให้เข้าจิตเข้าใจเห็นไหม ขายโง่มากทีเดียว หลวงปู่จำเป็นต้องเข้าปกป้องพุทธคำสอน เอ่ยชื่อไปเลย อย่างอาจารย์มหาบัวเห็นไหม แต่งหนังสือของอาจารย์มั่น ท่านก็บอกว่าอาจารย์มั่นนั้นพอตรัสรู้เป็นพระอรหันต์นั้น ก็บรรลุถึงสัพอุปาทิเสสนิพพานธาตุทันทีเห็นไหมนั่น พวกบอดบอดทั้งหลายนั้น ทั่วแคว้นแดนไทย อาจารย์มหาบัวนั้นเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังก้องฟ้าเมืองไทย จำเป็นอย่างยิ่ง พวกโง่เง่าเตาตุน ทั่วแคว้นแดนไทย จำเป็นอย่างยิ่ง ก็ต้องหลั่งไหลเข้าไปกราบไหว้บูชา ก็คนบอดเช่นนั้น ทำไมจึงพูดเช่นนั้น ท่านไม่รู้หรอกมหาบัวนะ สัพอุปาทิเสสสนิพพานธาตุนั้น หมายถึงโลกุตรธรรมข้อที่เก้าเสียแล้วเห็นไหม จะไปบรรลุยังไง ถึงสัพอุปาทิเสสนิพพานธาตุ พระอรหันตมรรคก็ยังไม่ถึง อรหันตผลก็ยังไม่ถึง เสือกไปถึงสัพอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ซึ่งเป็นผลของพระอรหันตผลต่อหนึ่ง ข้ามไปดูสามตอนเห็นไหมสองตอน เขายังไม่รู้พวกบอดทั้งหลาย จงจำเอาไว้ นี่แหละคือคำประกาศสิทธิ์ ของหลวงปู่สาวกโลกอุดร ผู้เป็นพระอรหันต์ในยุคปัจจุบันจำเป็นต้องเข้าปกป้อง พุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไว้ เพื่อว่าให้พวกบอดเหล่านั้น เพื่อว่าเพื่อเพื่อ เพื่อว่าให้พวกบอดเหล่านั้นกระเทือนเข้าถึง กระดูกดำเข้าสมั่งเขาสมั่ง มีแต่โกหกพกลมชาวโลก แต่ทำไมไม่ระดับ ระดับฌานให้ดู ว่าปฏิบัติอย่างไรเพ่งอย่างไร ถึงจะขาดสันตติลงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาณอย่างหรูกิจสี่ญาณสามพร้อมทั้งปฏิบัติด้วย ทำไมเขาไม่เคยอธิบาย เขาอธิบายโวมูลเพียงใกล้ๆนี้ก็เรียกว่าโอ้ย เรียกว่าเงินทองกองท่วมท้นพวกนี้เขาชอบเพียงแค่นั้น เขาไม่ชอบอะไรมากมายก่ายกอง เรียกว่าเขาชอบแต่เพียงว่า เป็นหมู่แหลงชอบแต่เพียงหมาเน่าเท่านั้น หลวงปู่เปรียบเทียบถึงขนาดนั้นนั่นแหละ คนทุกวันนี้จึงมืดบอด มืดบอดตลอดกาลสมัยหลวงปู่พุทธธรรมกรรมฐานมันยิ่งบอดกว่านั้น แต่ทำไมหลวงปู่แก้ไขสถานการณ์ได้ ก็แก้ไขสถานการณ์อย่างที่ว่านั่นแหละอันนี้พูดคล้ายๆนักวิชาการ คือว่าแก้ไขตัวเองได้ โดยที่ว่าไม่คำนึงถึงนิมิตอะไรต่างๆเลยตอนนี้ วิธีปฏิบัติของหลวงปู่โดยไม่มีครูบาอาจารย์ สอบอารมณ์ไม่มีครูบาอาจารย์มาสอบอารมณ์แม้แต่วันเดียว ห้าปีเศษ ไม่เคยมีใครมาสอบอารมณ์ หลวงปู่ต้องใช้ด้วยวันนั่นแหละ อิทธิบาทฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอยู่ในตัวแหละแต่หลวงปู่ไม่มีโอกาสรู้ อยู่ในนั้นซะเลยอยู่หมดซะเลย ปฏิบัติไปเท่าไหร่ก็ยิ่งโง่ไปเท่านั้นปฏิบัติไปเท่าไหร่ ก็หลงลืมไปเท่านั้นเลยเกลี้ยงไปหมดแท้ได้จริงนั้น เขากำลังจะทำลายแล้วจะทำลายอะไร จะทำลายส่วนโลกีวิสัยนั้น ให้เป็นโลกุตตรธรรมใกล้ลำล่ออยู่แล้วแต่หลวงปู่ไม่มีโอกาสรู้ในตอนนั้นเลย เมื่อถึงที่สุดจุดหมายปลายทาง ตัดกระแสลงได้แล้วจึงเกิดมีญาณอย่างรู้อันสุขุมคัมภีรภาพ มาอย่างรู้ทั้งสกลกายกว้างศอกยาวานาคือของตนเอง เรียกว่ามาอย่างรู้ในขันธ์ห้า หรืออย่างรู้ในจิตสี่ญาณสาม พร้อมทั้งปัจจุบัน หรือว่าปฏิสัมภิทาญาณหรือวิโมกข์สามเหล่านี้เป็นต้น ให้ถูกต้อง หรือว่า นั่นแหละปฏิปทานสูตรเหล่านี้เป็นต้นให้ถูกต้อง ทุกบททุกตัวอักษรเลยทีเดียว เรื่องฌานเก้าก็ดีเรื่องปฏิบัติในเบื้องต้น จนถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็ดี จึงอธิบายได้ตามนั้นเลยแต่ยุคปัจจุบันนี้เห็นไหม อย่างหลวงปู่เคยไปเทศไปทำมาแล้วหลายที่หลายทางหลวงปู่ก็บอกว่านั่นแหละ ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเทศก็เทศได้หรอก แต่ทำไมไม่ได้ผลเพราะพระเหล่านั้นนะ บวชมาทุกวันนี้หลวงปู่ก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ มีภูมิจิตมีภูมิใจมีความ แน่วแน่ ในระหว่างพุทธธรรมกรรมฐานเช่นไร คนอย่างหลวงปู่หรือไม่รู้ รู้ทั้งหมดนั่นแหละ แต่หลวงปู่ไม่พูดเฉยๆถ้าพูดไปชี้เป็นลายตัวก็ได้ระวังไปแสดงธรรมนะ วงปริวาสวงไหนก็ตามชี้เป็นลายตัวก็ได้ แต่หลวงปู่ไม่ชี้ให้เห็น คือว่าการเทศการธรรมของหลวงปู่นั้นเพื่อเตือนสติ พวกมาเข้าปริวาสกรรมเฉยๆเขายังไม่รู้ ที่นี้พวกฝ่ายลูกกรรม ยังหาวิธีมาแก้หลวงปู่เห็นไหม หวังว่าจะเอาชนะ มันเลยเป็นคนละเรื่องนะท่านี้เป็นคนละเรื่อง แทนที่เขาจะได้สติสตัง แต่กลับจะมาต่อสู้กับเอาที่ว่าหลวงปู่ จะเอาชนะให้ได้ว่างั้นเถอะ จะเอาชนะได้อย่างไร หลวงปู่ก็ยังบอกว่านั่นแหละไม่ใช่หลวงปู่บอกหรอก ลูกศิษย์ลูกหาบางคนเขาพูด ถ้าใครเอาชนะหลวงปู่สาวกลูกดอนได้ในข้อธรรมะนะ เขาจะแถมเงินให้หนึ่งแสนบาท ต่อปัญหาถามมาได้เลยนั่น ถึงปานกระนั้นเขาก็ยังไม่ยอมเชื่อนะ หลวงปู่ก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นดอกบัวดอกที่เท่าไหร่ หรือไม่มีดอกเลยก็ไม่รู้นะ